การจัดการศพชาวมุสลิมที่เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมภาคใต้เป็นประเด็นที่สร้างความลำบากใจให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับ แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศชัดว่าจะเยียวยารายละ 2 ล้านบาทกรณีการเสียชีวิต แต่การจัดการศพตามหลักศาสนาอิสลามอาจจะไปกระทบสิทธิ์ทำให้ไม่ได้รับเงินส่วนนี้ไปนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่น้ำท่วมสูงๆหรือว่าหลังจากที่น้ำลดใหม่ๆค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้เห็นภาพสะเทือนใจทั้งจากภาพจากกู้ภัยเองรวมถึงโลกออนไลน์นะคะก็คือครอบครัวของชาวมุสลิมที่สูญเสียคนที่รักไปพยายามนำร่างเอาไปทำพิธีฝังภายใน 24 ชั่วโมงหรือว่าเร็วที่สุดค่ะเป็นช่วงที่ก่อนที่รัฐจะประกาศถึงแนวทางการเยียวยาด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีคำถามตามมาทันทีนะคะว่ากรณีที่ทำพิธีไปแล้วจะมีผลกับการรับเงินชดเชยเยียวยาจากรัฐบาลหรือไม่โดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่ซึ่งเสียหายหนักที่สุดค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่มีชาวมุสลิมมากกว่า1 ใน 3จากประชากรทั้งหมดกว่า 400,000 คนนะคะ ร่างของชาวมุสลิมที่เสียชีวิตระหว่างน้ำท่วมก็จะถูกจัดการตามพิธีทางศาสนาฝังอย่างรวดเร็ว หมายความว่าศพเหล่านั้นค่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อขอหลักฐานชันสูตรจากแพทย์เอาไปขอใบมรณบัตรว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมจริงๆทำให้เรื่องของการรับเงินเยียวยาศพศพละ2 ล้านบาทกลายเป็นประเด็นที่ชุลมุนไปหมด ผู้ประสบภัยหลายครอบครัวเขาก็ต้องคำถามค่ะว่าน้ำท่วมแล้วก็สูญเสียคนที่รักเนี่ยก็บอบช้ำมากพอแล้ว แล้วถ้าจะต้องรับเงินเยียวยาส่วนนี้2 ล้านบาทจะต้องถึงกับขุดศพขึ้นมาเพื่อชันสูตรเลยหรือเปล่า
ถ้าตามหลักกันแล้วคือฝังแล้วมันไม่สามารถที่ขุดขึ้นมาใช่ไหมครับหนึ่งก็คือผมมองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกของญาติด้วยแล้วก็ความรู้สึกของ คนที่เกี่ยวข้องกับศพที่เขาฝังไปแล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นมาเพื่อมารับเงินเยียวยาเนี่ยมันเป็นการสะท้อนถึงว่า สำหรับผมนะครับมันเป็นสิ่งที่มีคือศาสนาคือยังไงมันจบพิธีการทางศาสนาแล้วนะครับเมื่อการ เข้าสู่การอาบน้ำศพแล้วก็ เอาผ้าขาวมาพันตัวแล้วก็ใส่ในโลงไม้แล้วก็ไปที่สุเหร่ามัสยิดแล้วก็ละหมาด หลังจากนั้นก็ละหมาดเสร็จก็ยกโลงไปที่หลุมขุดหลุมเสร็จก็เอาโลงเข้าไปในหลุมแล้ว มันเสร็จกระบวนการศาสนาหมดแล้วแต่พอมีเงินพอมีเรื่องของเงินเยียวยาเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเราต้องหาแนวทางร่วมครับว่าในเคสแบบนี้เราจะมีแนวทางอะไรบ้างที่สามารถ ผ่อนผันครับในการที่จะไม่ต้องขุดขึ้นมาไม่งั้น
มุมหนึ่งเนี่ยก็ต้องพยายามทำความเข้าใจถึงภาระการจ่ายเงินเยียวยาของภาครัฐนะคะต้องยึดตามหลักฐานการชันสูตร แต่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติและการจัดการศพตามประเพณีแต่ละศาสนาถือว่ามีความละเอียดอ่อนทางจิตใจค่ะอาสาสมัครภาคประชาชนมองว่ารัฐสามารถนำเทคโนโลยีทั้งเรื่องของภาพถ่ายหรือว่าคลิปเอามายืนยันรวมถึงนำหลักศาสนาเรื่องของการแพทย์และกฎหมายเอามาประยุกต์ให้เกิดความยืดหยุ่นและหาทางออกร่วมกันได้
ผมว่าทางรัฐบาลต้องมีกลไกที่จะต้อง ให้มีเป็นมาตรฐานว่าคุณจะใช้อะไรในการตรวจสอบว่าศพเนี่ยเป็นศพของญาติเขาจริงๆผมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันทันสมัยหมดแล้วมันสามารถยืนยันได้ว่าศพเนี้ยมันใช่เลยส่วนจากการศพเนี่ยแน่นอนต้องให้ผู้ชำนาญการและก็เกี่ยวข้องหลักการศาสนาเอาหลักการศาสนายืนเป็นหลักก่อนครับและเอาของการแพทย์ตำรวจมาคุยกัน ผมเชื่อว่ามันมีทางออกครับ เทคโนโลยีสามารถยืนยันได้ว่านี่เอาใช่ญาติของเราไปฝังเองมันก็ต้องเป็นพ่อแม่เราไหมครับเราคงไม่เอาศพอื่น ไปฝังหรอกแต่อิสลามนะอิสลามนี่ไม่อนุญาตให้คนอื่นไปฝังแทนของญาติผู้ป่วยนะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะต้องติดตามนะคะว่าจะเห็นความชัดเจนจากสำนักจุฬาราชมนตรีหรือไม่หลังจากที่คณะจุฬาราชมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสงขลาจะมีการพูดคุยกับกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่ชาวมุสลิมหลายบ้านต้องการเห็นค่ะเป็นการหาทางออกในการประกาศแนวทางปฏิบัติการทำพิธีทางศาสนาสำหรับศพชาวมุสลิมให้กับผู้สูญเสียได้รับการเยียวยาตามสิทธิ์หลักมนุษยธรรมและความถูกต้องต่อไป